Aloha โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Yikaloha กับเกม Rust นะครับวันนี้ก็จะมาต่อจาก ในการอัปเดตครั้งที่แล้วหน่อยแล้วกันนะครับผมซึ่งผมก็มาลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะลองทำการปลูกสวน หรือว่าการทำเลี้ยงม้าอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเอามันขึ้นไปยังเรือที่เราสร้างเองเนี่ยได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เลยได้ไอเดียมาทดลองนะครับแล้วก็โชคดีมากเลยในเซิร์ฟเวอร์เดิมเนี่ยที่ผมได้มาทำคลิปอัปเดตไว้ตอนนี้ Deep Sea อัปเดตมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราหลังจากที่เราเนี่ยได้ลองดูว่าเราสามารถที่จะวางแปลงปลูกผัก หรือว่านำม้าขึ้นไปบนเรือได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยออกไปผจญภัยกันที่Deep Sea แล้วกันนะครับทุกคน และเผื่อใครยังงงๆอยู่ว่าทำไม Naval Update เนี่ยมันยังไม่มาสักที ตอนนี้เนี่ยรัฐได้ทำการเลื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับและรอบนี้เนี่ยเลื่อนไปไกลมาก ไกลถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2026 เลย ผมคิดว่าเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดีกว่าเดิมนะครับผมหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการบั๊กของ patch ใหม่ก็เป็นได้นะครับเขาอยากให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ก็เลยต้องทำการเลื่อน Naval Update ไปนะครับ มายุ่งที่อะไรกับเรือกูเนี่ย <laughs> เป็นใครเนี่ย อ๋อ ผิด โอ้โหโคตรแรงเลย เดี๋ยวเรามาลองวางของดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวแปลงผัก ว่ามันจะสามารถวางได้หรือเปล่านะทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถ วางไม่ได้วะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับที่เราเนี่ยไม่สามารถวางแปลงผักอะไรได้เลยบนเรือเรา แล้วผมก็หวังว่าที่เขาจะอัปเดตใหญ่ในเดือนกุมภาปีหน้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ด้วยนะครับในส่วนของม้าเนี่ยผมก็ได้ลองวางที่ให้อาหารม้าแล้วนะครับก็ไม่สามารถวางได้สรุปเลยเนี่ยคือเราจะไม่สามารถทำเกษตรหรือว่าปศุสัตว์บนเรือได้เลยนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกท่านออกสู่ Deep Sea กันนะครับนี่คือคีย์บอร์ด Ajazz AK980 คีย์บอร์ดที่เสียงดีจนอยากพิมพ์ทั้งวัน Ajazz AK980 ตัวนี้คือคีย์บอร์ด Mechanical แบบ 98% ที่ให้ feeling ในการกดแบบฟินสุดๆ และการเชื่อมต่อแบบ USB Type C ง่ายต่อการติดตั้งมากๆเลยนะครับ และตัวที่ผมได้มาเป็น Red Switch ที่ให้ความนุ่มนวลและเงียบในการกด พร้อมไฟ RGB สีสันสวยงามเหมาะสำหรับสาย gaming มากๆ นี่คือ ASUS AK980 และสำหรับใครที่อยากลองใช้คีย์บอร์ด ASUS AK980 ก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าที่ผมปักเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นเหี้ย
มึงใครเนี่ย
ไอ้นี่ก็เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยออก Deep Sea มีฝนลงมาด้วย เอาว่ะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ Deep Sea นะครับทุกคน โอ้ มีฝนแล้วก็คลื่นเริ่มแรงว่ะ จะเป็นยังไงวะ โหลด map โอ้โห โหแหลกแหลกแหลกเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย Deep Sea แม่งน่าสนุกมากเลย มันเป็นการแบบ สำรวจ map นะครับ เฮ้ย เช็ดเข้ โอ้โห เฮ้ย น่าสนุกมาก น่าสนุกมาก เราต้องสำรวจ map เหมือนโหมด hardcore ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ อันนี้ผมชอบจริงว่ะ เฮ้ยด้านหน้าเหมือนจะเจอเกาะ เหมือนเราจะเจอเกาะอยู่ด้านหน้านะครับ โอ้โห สุดยอดเลย Deep Sea เป็นไง เราเจอเกาะแล้ว โอ้ มีอะไรบ้างวะตรงนี้มี อ๋อนี่ไงอันนี้เพิ่มมาใหม่นะครับเป็น coconut นะครับ สามารถมากินได้ที่นี่แล้วก็ตรงนี้จะมีกล่อง เฮ้ยปืนใหญ่ที่เกาะใช้ได้ด้วยอ่ะ มีกล่องบรรจุกระสุนปืนใหญ่อยู่เฮ้ยแต่ว่า coconut นี่คือให้ คอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ให้ค่าน้ำสูงมากเลยนะครับ โห อันนี้แสดงว่ามันมี bot อยู่บนเกาะแน่ๆเลยว่ะ แล้วก็มีซัฟเฟอร์ให้ฟังโอ้โห เฮ้ยของจริงขอแบบนี้เลยนะ ของจริงขอแบบนี้นะ ซัฟเฟอร์เยอะขนาดนี้อ่ะ โอ้โหทุกคน หรือว่ามันเสกแร่ขึ้นมาวะ นี่ไม่ได้เป็นการเสกแร่ขึ้นมานะครับแต่นี่คือเกาะซัฟเฟอร์จริงๆที่อยู่ใน Deep Sea feeling ของการมา Deep Sea เนี่ยคือการสำรวจจริงๆเลยนะครับและมันไม่ได้มีเพียงแค่เกาะเท่านั้นมันยังมีอีกหลายอย่างมากๆเอ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างว่ะแล้วผมบินดูเลยแล้วกันนะครับจะได้ไวด้วย Ghost Ship อันนี้จะเป็นเรือที่แบบ เหมือนเรือที่มันพังไว้นะครับเรือผี ที่นี่น่าจะเป็นจุดฟาร์มอีกที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็เปรียบเสมือน outpost อันนี้เป็นเรือของ Scientist เรือบอท feeling เหมือนกับฮอเซิร์ฟอ่ะมันจะไล่ล่าลาดตระเวนใน Deep Sea นะครับ นี่ตรงนี้คือจุด ที่เราจะสามารถมาซื้อของได้นะครับเหมือน safe zone ในเหมือน outpost นะครับเหมือน outpost ดูดิ มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย Deep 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 Casino <laughs> จุดนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถจะ มาเล่น วงล้อมหัศจรรย์ได้แล้วก็มาซื้อของต่างๆนะครับคิดว่าน่าจะมีของทั่วไปนะ แบบ outpost เลยเนี่ยดูดิ มี quest ด้วยเหรอวะ ให้มี quest ด้วยทุกคน quest อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ quest ที่เราไปฆ่าพวก bot ที่มัน quest นี้คือ quest ที่เราเนี่ยต้องทำการฆ่า bot ที่อยู่บนเรือ Scientist นะครับ8ตัว ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยว่าเราสามารถสร้างบ้านบนเกาะได้ไหมผมก็สงสัยเช่นกันเดี๋ยวเราไปลองสร้างกันเลยดีกว่าแป๊บหนึ่ง ไปลองสร้างดู เสียดายตรงที่มันไม่สามารถทำสวนได้ว่ะ ถ้าทำได้แม่งเจ๋งจัด อ๋อ เราไม่สามารถที่จะสร้างอะไรได้เลยนะครับ ในบริเวณพื้นที่ของ Deep Sea ถ้างั้นแสดงว่า ผมว่า ตัวเกมเนี่ย น่าจะให้รวมกับ map ปกตินั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของ Deep Sea เนี่ยสำหรับคนที่ เรียกได้ว่าเหมือนจะออกมาฟาร์ม บริเวณด้านนอกนะครับ ก็จะมีพวกแร่ที่เราเห็นนะจะมีแร่ เกาะแร่เนี่ย คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นผู้เล่นคนอื่นเสกมาหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย คือบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถฟาร์มแร่ได้แบบมหาศาลมาก แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันยังมีเกาะอื่นอีกหรือเปล่าที่เอ้ยเหมือนจะมีนะ เดี๋ยวเราลองไปดูเกาะอื่นดูว่ามันมีแร่เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีแร่เหมือนกันแสดงว่ามันเป็น ในส่วนของการเกิดของ map เองนะ ไม่ได้ถูกสร้าง แล้วก็มี ghost ship หลายหลายที่เลยนะครับ นี่ไงมี bot ด้วย เนี่ยมันจะมี bot อยู่ตาม ghost ship เห็นไหม เฮ้ย รู้สึกว่า bot มัน เฮ้ย เฮ้ย bot มันฉลาดขึ้นว่ะ รู้สึกว่า bot มันฉลาดขึ้นนะดูดิมันท่าวิ่ง bot มันเปลี่ยนไปเลยทุกคนเห็นปะ โห เอเค ผมว่าโอเคทุกคน มันน่าจะมีเกาะที่มีแร่กับเกาะที่ไม่มีแร่ว่ะตรงนี้เจออีกแล้วว่ะ เยอะเหมือนกันนะ เยอะมากเลยอ่ะซัลเฟอร์เยอะมาก โหแล้วก็ได้เป็นกล่องเขียวด้วยอ่ะที่นี่ เออว่ะ โห เจ๋งมากเลยนะคืออนาคตมันอาจจะเพิ่มอะไรมาอีกเพียบแน่ๆเลยนะครับในการเล่นแบบ โซนนอก map ปกติอ่ะโซน Deep Sea อ่ะ มันจะเพิ่มอะไรก็ได้อ่ะตอนนี้คือมันไปได้หมดอ่ะรัฐอ่ะ โอ้ตรงนี้เป็นเกาะแร่เหล็กว่ะ ที่สังเกตจะมีเกาะแร่เหล็กแล้วก็เกาะซัลเฟอร์ โอ้โห แสดงว่าเป็นจุดฟาร์มชั้นดีเลยเนี่ย มันได้แร่เยอะเหมือนกันนะเกาะเล็กๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะมาทั้งทีผมว่าควรจะใช้แบบ ยาโดบนะครับยาโดบน่าจะดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่า โหมันมีจุดสิ้นสุดปะวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย กลับมาเกาะเดี๋ยวนะกลับมาเกาะแรกเฉยเลยว่ะ เฮ้ย วนกลับมาเกาะแรกเฉยเลยทุกคน เมื่อกี้เราเพิ่งกลับมาเราเพิ่งมาจาก Deep Sea อ่ะวนมาเกาะแรกเฉยเลยอ่ะ โอเคครับสรุปแล้วจากการทดลองของเราในวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำการเพาะปลูกบนเรือได้นะครับรวมถึงการเลี้ยงพวกม้าและก็เลี้ยงไก่เลี้ยงผึ้งเนี่ยก็น่าจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถวางอะไรได้เลยนะครับผม สิ่งที่วางได้เนี่ยก็น่าจะมีพวกแค่เตียงแล้วก็พวกกล่องนะครับที่สามารถวางได้นะในส่วนของ Deep Sea เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับสำหรับ Deep Sea แล้วก็เราได้เจอกับเกาะหลายเกาะเลยซึ่งบนเกาะพวกนั้นเนี่ยก็จะมีแร่สุ่ม drop ให้ด้วยนะครับอาจจะมีทั้งซัลเฟอร์และก็แร่เหล็กนะครับแล้วมันยังมีอีกหลากหลายความเป็นไปได้เลยนะครับที่อาจจะเพิ่มมาใน Deep Sea อาจจะมีแผ่นดินใหญ่รอเราอยู่ที่ Deep Sea ก็ได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับเกม Rust ขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับเดือนกุมภาพันธ์หวังว่าจะไม่เลื่อนแล้วนะ